ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ เจน่าค่ะ แองเจลิน่าค่ะ มาจากซีรีส์พิษรักค่ะ Poisonous Love ค่ะ
ค่ะ จินนี่นันนิชาค่ะ มาจากซีรีส์พิษรัก Poisonous Love เหมือนกันค่ะ
ซีรีส์เราสองคนปิดกล้องแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะเล่าหน่อยค่ะซีรีส์เรื่องนี้เป็นอะไรยังไง
ปิดกล้องแล้วค่ะ ใช่ปิดไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ หลังจากที่ถ่ายกันมา น่าจะ
2 เดือน เออ2 เดือนกว่า
ประมาณ3 เดือนใช่ค่ะ
อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอะไรยังไง
ๆอ่า
ได้ค่ะ ก็พิษรักนะคะ เป็นซีรีส์ของสองตัวละครค่ะ ก็คือแพทกับหมอเปรม ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักของทั้งคู่ที่เหมือนแบบรักกันยากอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
แต่ว่ามันก็รักกันได้โดยที่แบบเอ้ย
ก็คือเหมือนเจอหน้ากันครั้งแรกก็มันไม่ค่อยลงรอยกันละกันเรียกได้ว่าสำหรับในมุมหมอเปรมอ่ะแพทคือศัตรูแต่สำหรับในมุมแพทเนี่ยไม่รู้นะแต่คือสำหรับมุมหมอเปรมอ่ะไม่ชอบแพทไม่ชอบมากๆแต่อยู่ก็เหมือนมีแพทเข้ามาในชีวิตแล้วก็กลับมารักกันได้แต่ก็อย่างชื่อแหละค่ะพิษรักก็ความรักมันก็ค่อนข้างเป็นพิษมันก็จะค่อนข้าง
ใช่
มีทุกรสเลยแบบหวานขมตลกเศร้า
ใช่ ใช่
โกรธมีหมดเลยก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าทุก
มันมีความสนุกอยู่ตรงไหนคะ
EP เนี่ยมีความ โห
ความสนุก
อยู่ทุกตรงเลยอ่ะ
แปลกมากเลยค่ะ ความสนุกอ่ะ มันอยู่ตรงที่พูดผิด <laughs> พูดแบบบทผิด อย่างในซีรีส์ค่ะ
อ่า
มันจะมีบทหนึ่งที่หนูอาจจะต้องพูดว่า นักโทษ แพทไม่ใช่นักโทษนะคะ แพทไม่ใช่นักโทษของพี่เปรมนะคะ แต่ว่าหนูอ่ะพูดว่า แพทไม่ใช่ผู้ต้องหาของพี่เปรมนะคะ แล้วก็แบบเฮ้ยสมองทำไมมันแปลแบบนั้น <laughs> นึกออกไหมแบบมันก็ขำกันอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเป็นซีนที่เราต้องแบบมองหน้ากันแบบฉันไม่ชอบหน้าเธอเลยอะไรเงี้ยแต่เราอะเหมือนเราได้สนิทกันไปแล้วไงแล้วสนิทกันมากเกินอะจนมันต้องแบบ
เออ
เล่น
นึกออกว่ามันเลยหลุดขำอะไรเงี้ยตรงนั้นอะคือแบบตลกสีสันอะไรเงี้ย
เป็นซีรีส์เรื่องแรกเป็นยังไงยากตรงไหนบ้าง
ค่ะ ยากค่ะ <laughs> ยากสำหรับเจยากใช่ค่ะ เหมือนต้องโชว์หลายอย่างแล้วก็ต้องเราครั้งแรกไงคะแต่ว่าเราต้องทำให้มันเหมือนดีที่สุดอะไรเงี้ยเราก็ก ไปบ้านทุกวันก็ไปดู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 เพื่อที่อีกวันหนึ่งอ่ะเราจะได้ทำให้มันดีขึ้นเหมือนวันนี้เราผิดอะไรอะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งเราก็ทำให้มันดีขึ้น
แล้วจินนี่นะคะเป็นยังไงบทมันก็ค่อนข้างไกลตัวเรามาก
คือรู้สึกว่ามันก็ยากด้วย โดยที่บทอ่ะมันค่อนข้างแบบว่าอายุก็โตกว่าเรา การ acting ต่างๆมันก็ต้องนิ่งขึ้น เพราะว่าตัวจริงของเรามันก็จะค่อนข้างแบบ อะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอเราสวมวิญญาณ character หมอเปรมเราก็ต้องเป็นคนที่แบบค่อนข้างแต่ว่ารู้สึกว่านิสัยของหมอเปรมกับนิสัยของจินนี่อ่ะมันก็ใกล้กันแต่อาจจะเป็นจินนี่ในเวอร์ชันอีกประมาณแบบว่า 4-5 ปีข้างหน้า แต่ว่าด้วยความยากของมันก็คือเหมือนตัวละครหมอเปรมอะเป็นตัวละครที่มีหลายมิติ แล้วก็มีความซับซ้อนมากทางความคิดเรื่องต่างๆที่แบบเจอแล้วก็อารมณ์ก็เลยแบบต้องทำการบ้านเยอะๆ เพราะว่าเหมือนแบบเป็นตัวละครที่เก็บทุกอย่างมาไว้กับตัวเอง
เก็บกด
ประมาณนั้นแหละ ใช่ แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างอย่างเช่นแบบเรื่องมุมกล้องการขยับตัวการแบบบางที่เราหันหน้าคุยกัน
เออ
แต่ความจริงแล้วอ่ะเราต้องหันหน้าคุยกันอย่างเงี้ย เราต้องหันหน้าคุยกันอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าเราคุยกันอยู่นะ มันคือเป็นการแบบการ work การทำงานกับกล้องที่ใหม่มากๆ แล้วพวกเราก็ยังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ แต่ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดในทุกๆวันค่ะ ก็ แต่ละวันก็ผ่านไปอย่างยากลำบากแต่พวกเราก็เต็มที่เนาะใช่ไหม ก็รู้สึกว่าเป็นผลงานชิ้นแรกที่ภูมิใจมากๆ แล้วก็ตั้งตารอดูเลยว่ามันจะออกมายังไง
แล้วเราทั้งคู่แบบว่ามีวิธีให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
วิธีให้กำลังใจกันเหรอคะ ไม่ต้องพูดอะไรนะก็ มองตาแล้วก็แบบ
เรียกว่ามองตารู้ใจแล้วเหรอตอนนี้
ไม่ใช่แต่คือเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยพูดอะไรกันแบบ เราไม่ค่อยพูดอะไรกันแบบ cringe อะแบบนึกออกว่าแบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่จินนี่สู้ๆนะอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยพูดแต่มันจะเป็นการแบบ
อ่ะ
เฮ้ย ทำได้เว้ยแบบอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
อย่างเงี้ย
แต่ว่าช่วงนี้แบบนอกจากเราจะแบบถ่ายทำซีรีส์จบไปแล้วเนาะแต่ว่าทางเราก็มีแบบคอนเทนต์มาเสิร์ฟให้แฟนๆเป็น
ใช่
ค่ะ
ยังไงบ้าง
ก็ สนุกมากค่ะคอนเทนต์ของพวกเราแบบได้พอทุกคนเริ่มสนิทกันคอนเทนต์ที่เราทำมันก็เหมือนเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันมากขึ้นเพราะว่าตอนแรกๆที่ถ่ายรายการมันคือรายการ North Star เข้าไปดูได้นะคะในช่องทาง North Star Entertainment ค่ะใน YouTube มันจะมีคอนเทนต์ของพวกเราตั้งแต่ React Pilot แล้วก็เหมือนดู Pilot ครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็มีคอนเทนต์เป็นรายการของ EP แรกๆอะไรเงี้ยก็จะสังเกตว่าทุกคนอ่ะยังไม่ได้เหมือน blend เข้าหากันขนาดนั้น
อ่ะใช่ใช่
แต่พอหลังๆเนี่ยเหมือนทุกคนสนิทกันมากขึ้นอ่ะมันเลยเหมือนแบบตลกแล้วก็แบบสนุกอะค่ะแบบคอนเทนต์เราได้ออกไปอย่างล่าสุดไปทรงวาดมาอะไรเงี้ยก็แบบ ตลกอะแบบรายการถ่ หลายโอ้โหตอนนั้นเราไปกันตั้งแต่เช้าอ่ะ
ใช่ แต่ก็มีอีกหลายตอนเลยที่เป็นแบบเกมสนุกสนุกอยากให้ทุกคนติดตาม
ค่ะ
แต่ก็จะขอเมาส์หน่อยเรื่องเจน่า
ว่า อะไร
ไม่ก็คือจะบอกว่าเห็นแบบว่าน้องเขาดูร่าเริงสดใสแล้วก็ตลกแบบซ่าๆแบบเนี้ยแต่คือนางก็มีมุมแบบน่ารักนะคือน้องเหมือนตัวละครแพทตรงที่ว่า น้องเป็นคนที่แบบ กล้าพูดกล้าคิดกล้าทำอ่ะจะดูเป็นคน fierce fierce ใช่ไหมแต่ความจริงแล้วน้องอ่ะคือจิตใจอ่อนโยนแล้วแบบ คือนางแบบขี้กลัวมากนะ พอเวลาเราอยู่ด้วยเรารู้สึกว่าต้อง protect ในรายการก็มีคือแบบเราก็จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมอยู่หน้ากล้องแบบทำเก่งมากแต่ความจริงแล้วแบบรู้สึกแบบเขาเป็นคนที่น่า protect คนหนึ่งอะ แบบรู้สึกหน้าโออะแต่ว่าหน้าโอยังไงเดี๋ยวต้องไปรอดูเอาเองแต่ว่ารู้สึกว่าน้องอะเหมือนตัวละครแพทมากจริงๆทั้งในบทและนอกบทเพราะว่าในตัวละครแพทอะมันจะมีมุมที่หมอเปรมอะอยากโอ แล้วคือไม่คิดเลยว่าในชีวิตจริงอะ เหมือนแบบน้องเขาก็จะดูเอาตัวรอดได้ใช่ไหมแต่แบบมันจะมีบางมุมที่แบบเฮ้ย เรารู้สึกอยากโออะเออ
แล้ว plan ซีรีส์ของเราจะมี plan ออกอากาศยัง
plan ออกอากาศของซีรีส์นะคะอาจจะเป็น ช่วง กลางกลางปีเอ้ยแต่ตอนนี้ก็กลางกลางปีแล้วอะเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าภายในปีนี้แน่นอนค่ะ confirm
งั้นฝากแฟนๆติดตามคอนเทนต์นะคะ แล้วก็ซีรีส์ของเราเลยลูกว่าติดตามได้ทางไหนกันบ้าง
ได้ค่ะให้พี่เจนนี่เดียวกันพี่เจนนี่พูดเก่ง
ได้ค่ะ ก็ฝากแฟนๆ อย่าลืมติดตามซีรีส์ของเรานะคะปิดรัก Poisonous Love ค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง IG X แล้วก็ TikTok นะคะปิดรัก Poisonous Love แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ North Star Entertainment ค่ะ ก็จะเจอคอนเทนต์สนุกๆ
ค่ะ
ของพวกเราอยู่ในนั้นมากมาย ก็อย่าลืมมาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าใครช่วยปั่นยอดวิว pilot ให้ถึง1.5 ล้านเนี่ย ก็อยากได้อะไรจากพวกเราก็คอมเมนต์มาเลย ใช่ครับ
ใช่ ฝากพวกเราสองคนด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่เหลือด้วยนะคะ วันนี้มาเป็นตัวแทน ขอบคุณค่ะ